สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม อ้าวตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อยนะครับ เป็นคนขยันตัว ทุกมื้อนี่เป็นคนขยันตื่นแต่เช้า ตะกี้ตื่นสาย นะครับ เอาฝากบอกก่อนนะครับสำหรับ FC เลขลาวเนาะสำหรับ FC เลขลาว ถ่าจักเบิดเด้อคุณพ่อคุณแม่ถ่าจักเบิดก่อนครับผม ถ่าให้ทางเซียนเลขลาวเพิ่นตื่นก่อนนะครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวบุญนำโชคกา สิเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเนาะ สำหรับผู้ที่ถ่าแนวทางเลขลาวนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ก็สิมาเว้านะครับ ประเด็นกระแส ในวัดปู่ใหญ่นั่นล่ะ หลังจากบุญนำโชคได้ลงคลิปไปเนาะลงคลิปไปก็มีมาคอมเมนต์ อันนั่นอันนี้ มีฮอดเอิ้นบุญนำโชคไปตอบคอมเมนต์มาแล้วบ่เห็นบุญนำโชคไปตอบ เพิ่นเหลียใจหือจังไดมาเอิ้นบุญนำโชคไปตอบ บอกตรงๆบ่อยากใส่ใจนะครับ บ่อยากไปเถียงอะนะคุณพ่อคุณแม่ ขนาดอันนี้นะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง คนในบ้านนั่นล่ะ อยู่กลุ่มหนึ่งประมาณจัก เท่าไหร่ล่ะ 8-9 คนนี่ละบ่เกินนี้ดอก มาคอมเมนต์อันนั้นอันนี้ โอ้ยแก้ตัวสารพัดนะครับ อย่าว่าแก้ตัวเถอะเอาอาจจะเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวเพิ่นเนาะ แต่ก็เต็มที่เลย ใส่เต็มที่ วานแม่นซ่องของเจ้าของ คุณพ่อคุณแม่ ใส่เต็มที่วานแม่นซ่องของเจ้าของ ขนาด FC มาให้กำลังใจบุญนำโชคเนาะมาให้กำลังใจบุญนำโชคให้กำลังใจแม่โจ้น ให้กำลังใจผู้เฒ่านะครับอยู่วัด โอ้โหเพิ่นเอาเต็มที่เลยนะครับ เพิ่นก็มาคอมเมนต์ต่อ FC เลย อีหยังค่อยสิมั่นใจปานนั้นคุณพ่อคุณแม่ แต่ FC ส่วนมากก็บ่ไปตอบโต้เขาดอก บ่ไปตอบโต้เขาดีแล้วครับผม บ่ต้องไป อันนี้ บ่ต้องไปพิมพ์ต่อให้มันยาวดอก เดี๋ยวจังไดก็ท่าเบิ่งกันนะครับผม ท่าเบิ่งกัน เอาง่ายว่า อันเนี้ยเป็นซ่องบุญนำโชค มาคอมเมนต์ในซ่องบุญนำโชค มาลุ่ม FC บุญนำโชค คันเปรียบเทียบนะ คือจั่งมาขึ้นบ้านบุญนำโชคนี่ มาขึ้นบ้านบุญนำโชคบาดนี้ นึกอยากสิไปเจียวไข่กินก็กิน นึกอยากสิไปทอดอิหยังกินก็กิน นึกอยากสิไปต้มมาม่ากินก็กิน แถมยังมาไล่แขกบุญนำโชคลงออกจากบ้านอีกอยู่ จั่งซี้เขาเอิ้นว่าจั่งใด มีมารยาทอยู่บ่แนวนี่ แปลกดีคือกันเด้ คุณพ่อคุณแม่ อีกอันนึงเนาะ ไปอ่านเห็น ที่บุญนำโชคบอกว่า วัดนี่นะเป็นของส่วนรวม บาดนี้ทีมงานเพิ่นพุ้นเด้ เพิ่นสิคิดว่าเพิ่นสุดยอดแล้ว หรือจั่งใดบุ ใช่ค่ะ วัดเป็นของส่วนรวมว่าซั่น แต่คนในหมู่บ้าน 80% ไม่ชอบ ไม่ชอบให้แม่โจ้นทำแบบนี้ ไม่ชอบให้บุญนำโชคมาทำแบบนี้ ว่าซั่น เอ้า คันว่าเป็นของส่วนรวมน่ะ เจ้าสิไล่เอาแต่คนในหมู่บ้านติ ของส่วนรวมมันคือของคนทั่วประเทศ คันสิเอา 80 90% 70% ของคนในหมู่บ้านนี่ สิให้บุญนำโชคล่ารายชื่อให้บ่ เอาจัก 5,000 คนเป็นจั่งใด เอฟซีน่ะ พอบ่ล่ะ 5,000 คนนี่ เป็นหยังค่อยคิดจั่งซั่นนะครับ ปานนั้นบอกว่าเป็นของส่วนรวม เอาไปเอามาบอกว่า คนส่วนมากในหมู่บ้านไม่ชอบว่าซั่น บ่อยากให้เฮ็ดแบบนี้อิหยังซี้นะ ก็เว้าได้เนาะคน โอ้ย แปลกดีคือกันนะครับ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งบอกว่า อิหยังเกาะ เงินที่ไปบูชาขันนะครับ บูชาขันขึ้นไหว้ปู่ขึ้นหยังน่ะ อยู่ไสว่าซั่น ก็อยู่ในธนาคารที่เปิดไว้ให้ปู่นั่นตั๊ว เขาก็มีอยู่นะครับ ทั้งแม่โจ้น ทั้งพ่อสารวัตรนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นเปิดไว้อยู่นั่น เคยเข้าไปเบิ่งบ่นะ เคยเข้าไปเบิ่งบ่ คือสิรู้ว่าเงินไปไสจั่งซั่นจั่งซี้ อันนี้ก็เดี๋ยวสิให้แม่โจ้นแจ้งให้ฟังดอกครับ เรื่องเงินในวัดเนาะ บ่ว่าสิเป็นค่าบูชาขัน ค่าหยอดตู้หยอดหยัง ลึกๆ แล้วก็เรื่องนี้บุญนำโชคบ่ได้ยากนำ มีแต่ไปถ่ายให้ซื่อๆ เดี๋ยวสิให้แม่โจ้นหรือทางพ่อสารวัตร เดี๋ยวให้เพิ่นชี้แจงให้ฟังนะครับ อิหยังอีกล่ะ อีกอันนึงบอก ไอ้ทีมงานแม่โจ้นจ้างบุญนำโชคมาเท่าใดวะสั่น บู๊ย บอกว่าแม่โจ้นจ้างบุญนำโชคมาว่าสั่น บ่ต้องจ้างครับ เฮ็ดด้วยใจครับไปเฮ็ดให้ด้วยใจครับ บ่ต้องจ้างผม เงิน YouTube ผมกับพ่อกินอยู่ ได้บ่หลายดอก แต่ก็ได้หลายก็บางคนละ ได้หลายก็บางคนที่มาคอยคอมเมนต์ บ่สร้างประโยชน์นั่นละ กล้าเว้ารถละ อันไหนอีกล่ะ บางคนบอกว่า บุญนำโชคเขามาทายนี่ แม่โจ้นเขามาเฮ็ดนี่ หมู่บ้านจะเลื่อนมองใดว่าซั่น จะเลื่อนขึ้นมองใด เจ้าคือถามปึกแท้เดียวนี่ โอ้ยถามออกมาได้นะครับจะเลื่อนมองใด จากคนจากทั่วประเทศจากทั่วสารทิศนะครับเดินทางไป ก็ทำให้เงินหมุนเวียนในอำเภอ นะครับในหมู่บ้าน ในเขตนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเช่า โรงแรมแถวนั้นร้านอาหาร ช่วงที่บุญนำโชคบวงสรวงเนาะ โรงแรมแถวนั้นเต็มเบิดนะครับ FC โทรมาบอกบุญนำโชค ไอ้แม่จองห้องบ่ได้เลยแถวนั้นเต็มเบิดอ้าวแล้วมันไม่หมุนเวียนมันไม่มีความเจริญเข้าไปตรงไหน เจ้าก็ปึกแต่ จักสิว่าจังไดวันนี้ อีหยังอีกล่ะ ฮะ มีหยังอีกก่อเสี้ยนซอง แนวเพิ่นถาม
พอหลายพอจนคิดว่า
หลายโพดคุณพ่อคุณแม่
จักสิเอาคำถามใด
หลายโพด แต่เป็นหยังบุญนำโชคค่อยบ่เข้าไปตอบนะ ไม่รู้จะเข้าไปตอบให้เสียเวลาทำไม คนที่ไม่ชอบเราอ่ะคุณพ่อคุณแม่ คนที่ไม่ชอบเรานะเราไม่จำเป็นต้องไปอธิบายอะไรให้เขาฟัง ต่อจะให้เราถูกยังไงเนี่ย เขาก็คิดว่าเราผิด เพราะว่าเขาบ่มักเฮาคุณพ่อคุณแม่ จำไว้เด้อ บ่ต้องไปอธิบายหัวปอดมันฟัง แปลกดีกัน นะครับ เอาบ่แม่นเลขสิมีศูนย์บ่ล่ะงวดนี้
คืออยู่บุญนำโชค
เอา เลขงวดนี้มีศูนย์เด้อคุณพ่อคุณแม่ ท่านไผมักนะก็ซื้อไว้รถเลขติดศูนย์น่ะ
อืม
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนั่นละ เดี๋ยวเอาศูนย์ไปจับใส่หยังก็ล่องเบิงบุญนำโชคว่ามีแน่ๆละศูนย์นี่ เพราะว่า ศูนย์ตั้งแต่ตองหมดแล้ว <laughs> แต่จริงๆแล้วก็มักอย่างหนึ่ง
อันใด
มาใส่ ช่องบุญนำโชคเนาะมาอาศัยพื้นที่ของบุญนำโชคแต่บัดนี้ก็พากันคอมเมนต์ปานเฮียนเจ้าของอะนะ คอมเมนต์ปานเฮียนเจ้าของ โอ้ยแต่แม่นบ่มีมารยาทเนาะเงิดหลายเด้ ไปคอมเมนต์ ว่าฮอด FC บุญนำโชควันนี้ โอ้ แต่แม่นบ่มีมารยาทแฮง ปานนั้นเป็นฮอดคงฮอดคู่ เป็นฮอด ผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้ย เบิ่งเอาโลดคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวไม่เห็นคลิปนี้มาคอมเมนต์อีกนี่ ถ้าจ้องอยู่นะว่าคลิปบุญนำโชคเด้งปั๊บ สิเขามาคอมเมนต์สิเขามาบาโลดนะ อ่ะจังไดก็เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ตัดสินนะครับผม จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครหรอกถ้าแม่โจ้นผิดก็ผิด ถ้าฝั่งนู้นผิดก็ผิด ถ้าแม่โจ้นผิดนะ สมมุติผู้ใหญ่เนาะตัดสินมาแล้วว่าแม่โจ้นผิดอย่าเข้าไปเด้อจังสั้นจังซี่ ก็ออกแค่นั้นเองครับ ก็ยอมรับผิดก็ออกแค่นั้นเอง แต่ถ้าเขาตัดสินมาแล้วนะครับว่าเปิดได้อะไรได้ทุกอย่าง คุณยอมไหมครับคุณยอมที่จะ อยู่ซื่อๆป่ะครับ คุณยอมที่จะอยู่ซื่อๆไหม โดยไม่ต้องไป หาเรื่องต่อเพราะว่าเห็นเป็นสี่มาหลายรอบแล้วนะคุณพ่อคุณแม่ แปลกดีกันนะจังใดกระทาเบิ้งกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ จังใดกระทาเบิ้งกัน ให้ผู้ใหญ่เพิ่นตัดสินนะครับ คันผู้ใหญ่ตัดสินแล้วก็คือ เคารพนะครับเคารพ การตัดสินของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในอำเภอในจังหวัดเนาะ อ่ะซ้ำนี่ละคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวขับรถไปธุระกันครับผมครับขอบคุณครับ